สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ เปิดตัวสูตรใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ หกหางถล่มเจ้ามือนะคะ แล้วก็สูตรหลานนะคะ ทุกคนนะคะ คลิปนี้สองแนวทางเด้อค่ะ สูตรหลานนะคะ เอสอัดใส่ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อาจจะได้แบบว่าไม่ต้องหลายคลิปนะคะ ทุกคนเนาะขออนุญาตนะคะ สูตรหลานนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ทุกคน แอดได้ชุดถล่มเจ้ามือมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนนะคะหกหางลองดูเด้อชุดเปิดตัวนะคะ เปิดตัวงวดแรกค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวสูตรอื่นๆลงตามให้นะคะ ทุกคนรัฐบาลไทยนะคะ ของร้านนะคะ งวดก่อนนะคะ ก็ไม่เข้านะคะหกสองเก้านะคะสี่แปดไม่ได้นะคะ นางเน้นสี่สามหวยมาสี่แปดนะคะ ไม่ได้จ้ะไม่ได้นะคะ แต่ว่าอ่าสุดยอดเลยนะคะสิบล่างนางนะคะสิบล่างนาง เอฟ ซี ก็คงเห็นไปแล้วนะคะนี่สิบล่างนะคะ มีสถิติให้ดูด้วยนะคะ ทุกคนนะคะสิบล่างล้านนะคะ ทุกคนนะคะ เห็นกันหรือยังเนาะศูนย์สามหกเก้าสองห้านะคะศูนย์สามหกเก้าสองห้านะคะหกเก้าสองห้าตัวที่นางเน้นนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ กอดคอกันมาจ้ะกอดคอกันมานะคะ กอดคอกันมาเลยทุกคนนะคะ เออแปดสี่นะคะ เป็นเลขที่ไม่สวยไม่งามนะคะ แต่ออกเฉยเลยนะคะ แต่ได้เงินบ่ค่ะสายสายสายที่ไปบอกว่าไม่สวยไม่งาม แต่ว่าได้เงินนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ กับท่านที่ปังค่ะทุกคนเอานี่นะคะ ทุกคน ขออภัยนะคะ ทุกคนลืมนะคะ ว่าตัวเองอัดคลิปนะคะมัวแต่ตอบไอ้นี่คอมเมนต์นะคะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะศูนย์สามหกนะคะเก้าสองห้าเนาะแคปเอานะคะ ทุกคนนะคะเดี๋ยวแอดลงให้นะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ยจักสิลงคลิปใดเนี่ยเนาะข่อยก็เมาเลขเลยเฮ้ยเอานี่นะคะ ทุกคนนะคะมาดูนะคะ สูตรหลานเนาะนี่นะคะ แคปเอาแล้วเนาะมาดูเลยนะคะ ตัวเจาะนางงวดก่อนนี่ก็ไม่เข้านะคะ มาดูตัวเจาะของนางนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูสูตรถล่มเจ้ามือนะคะเร็วๆนี่แอดอยากเบิ่งสูตรถล่มเจ้ามือว่าสั่นนะคะอ่ะ งวดนี้นะคะ เลขชนกันสนั่นผันพืชเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นางให้หกเก้าค่ะ ทุกคนนะคะ บนล่างนะคะหกเก้าค่ะ ทุกคนนะคะหกสอง หกสาม หกห้า หกแปดนะคะ ทุกคนนะคะหกสอง หกสาม หกห้า หกแปด เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปดนะคะ น่าจะชนเลขดังหมดแล้วนะคะแล้วก็หกเก้านะคะ ทุกคนตัวนี้เป็นหกเก้า สามตัวบนนะคะหกสองเก้า หกสามเก้า หกห้าเก้า หกแปดเก้านะคะ แล้วก็เก้าสองห้านะคะ นางจับอย่างนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เน้นนะคะ หางเดียวนะคะ ชุดสามตัวหกห้าเก้าค่ะสามตัวนะคะสองตัวนะคะ ชุดสองตัวนางเน้นนะคะหกห้าแล้วก็เก้าห้าจ้ะทุกคนนะคะ ซึ่งเป็นเลขนะคะบ่เป็นอายุนายกบ่ค่ะ สิหาซื้อได้บ่เลขนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ถือว่าถ้ามานี่ก็อาจจะได้คนโครงการคนละครึ่งหรือเปล่านะคะ น่าจะเต็มแล้วเหรอเนาะเลขนี้นะคะ ทุกคนนะคะหกห้าเก้าห้านะคะ ซึ่งมาชนกันกับเม็ดเดียวงบน้อยของเราเลยนะคะ เอาแคปเอาเลยนะคะ สูตรล้านนะคะ วินนะคะสองสามแปดเก้าห้าหกนะคะสองสามแปดเก้าห้าหกนะคะที่แอดขีดสีสีให้นั่นคือนางเน้นนะคะ เจ้าแม่เน้นให้ค่ะงวดนี้นะคะสิบล่างหลานนะคะ อันนี้ก็แอดก็เอามาเขียนไว้ในหน้านี้ให้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะสิบล่างหลานให้ไปที่ศูนย์สามหกนะคะเก้าสองห้านะคะ ทุกคนศูนย์สามหกเก้าสองห้านะคะ เซตอีซอยละงวดนี้ ถือใจอีซอยนักกว่าติเอาแคปเอาจะทุกคนนะคะ อันนี้สูตรหลานนะคะ เดี๋ยวให้ดูชุดถล่มเจ้ามือนะคะ ให้ดูชุดถล่มเจ้ามือนะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่เนาะไปชุดถล่มเจ้ามือเราเลยนะคะ ชุดถล่มเจ้ามือนะคะแอดก็มีสถิติให้ดูด้วยนะคะ เขียนงวดเก่าก่อนเนาะ อ่างวดเก่านะคะ งวดเก่า ก็ทำย้อนหลังนะคะ ย้อนหลังโอ้ยทำย้อนหลังเข้าดีดีนะคะทุกคน ทำย้อนหลังเข้าดีดีนะคะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนนี่นะคะอ่าสูตรล้านไปแล้วเนาะอ่าแคปเอาแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะ สูตรของเรานะคะเอ่องวดประจำวันที่สิบหกนะคะ ชุดหกหางนะคะหกหางถล่มเจ้ามือนะคะ ถล่มให้ยับให้เยินเลยนะคะ สูตรใหม่นะคะ เปิดโตค่ะ ไม่เป็นคนคุยนะคะ งวดนี้จะเปิดโตแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ งวดนี้อีซอยสิเปิดโตแล้วค่ะอ่านี่นะคะแอดก็ทำให้ดูด้วยนะคะ ตัวหนังสือเล็กไปอยู่อะค่ะ เอาถ้าเล็กไปก็แคปแล้วไปขยายเอาเด้อทุกคนนะคะ หรือจะให้แอดขยายให้บ่หวยมันก็ใหญ่อยู่ได้ละค่ะแอดว่าแอดเขียนใหญ่สุดแล้วนะคะอ่าทำย้อนหลังนะคะแอดย้อนหลังให้ดูสองงวดนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ทำย้อนหลังให้ดูสองงวดนะคะ เข้าทั้งสองงวดนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเดินบนนะคะ แต่ว่างวดนี้ไม่รู้จะมาบนหรือมาล่างนะคะ ทุกคนนะคะ งวดวันที่สิบหกนะคะ เป็นชุดบนล่างนะคะหกหางนะคะ ชุดถล่มเจ้ามือนะคะถล่มให้ยับค่ะทุกคนนะคะ เปิดตัวงวดแรกนะคะ ให้ไปที่เก้าศู เก้าห้า เก้าหก นะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ ห้าหก นะคะ เอาแล้วครับ เอาแล้ว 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 เลขถือว่าสวยเลยนะคะ น่าจะชนเลขดังหมดแล้วหรือเปล่านะคะ ทุกคนนะคะ อ้าวหกหางถล่มเจ้ามือนะคะ ใครจะลองของคะทุกคนนะคะ โอ้ยแอดมีหมดแล้วค่ะนี่ <laughs> แอดมีหมดแล้วเด้ค่ะ บนก็ฟันไปแล้วนั่นล่างก็ฟันไปแล้วนั่นเก้าหกนั่นโอ้ยมีแอดมีหมดสูโตแล้วค่ะ แอดมีแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นชุดแบบหกหางนะคะ ถล่มเจ้ามือเอาลองดูนะคะ ว้ายของแอดเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนมีครบหมดแล้วนะคะ เซตข่อยแล้ว ถ้ามาหกห้าเก้าห้านะคะ ก็ชนกันกับหลานอีกนะคะ ชนกับสูตรเม็ดเดียวอีกนะคะ ถือว่าชนกันเยอะนะคะ เก้าศูนย์ค่ะทุกคนนะคะ อ่า ขยายให้เบิ่งอ่า ขยายนะคะ เอาขยายมันก็จะไปตัวนู้นนะคะ เห็นบอกขยาย เก้าศูนย์นะคะ ศูนย์ห้า เก้าห้า ศูนย์หกนะคะ เก้าหก แล้วก็ห้าหกนะคะ หกหางถล่มเจ้ามือค่ะ ถล่มให้ยับเลยนะคะไผซื้อได้ก็จัดเอาค่ะทุกคนสิซื้อได้บ่มันมันสิเต็มแล้วบ่คะอ่านี่นะคะ เปิดให้มันสว่างสว่างหน่อยนะ หน้าจอมันมืดว่าสัน เอฟ ซี ว่านะคะ แอดก็เพิ่งรู้นะคะว่าเวลาเราจะทำให้หน้าจอเราสว่างนะคะ เราต้องไปแตะหน้าจอแล้วมันก็จะมีแสงสว่างให้เราเลื่อนๆนะคะ แอดเพิ่งรู้ค่ะเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะ ขออภัยนะคะทุกคน โอ้ยแอดกับบ่ฮู้เนาะปึกหลายค่ะ เล่นทั้งวันแล้วโทรศัพท์นะคะบ่เบิ่งหวยกับเบิ่งซีรีส์เอานี่นะคะ เปิดตัวนะคะ งวดแรกอะแคปเอานะคะ ชุดถล่มเจ้ามือนะคะหกหางถล่มเจ้ามือเด้อซื้อสูตรเฮาเด้อหกหางถล่มเจ้ามือเวลาของวดหน้าเด้อถ้างวดหน้ามันเข้านะคะ งวดหน้ามันเข้า อันนี้ทำย้อนหลังให้ดูนะคะทำย้อนหลังค่ะทุกคนเขาดีดีๆทำย้อนหลังนะคะอ่าถ้ามันเข้านะคะ มาเอ๊ะขอหกหางถล่มเจ้ามือก่อนเลยว่าสันว่าจังสีโดดเด้อถ้ามันเข้านะคะ ถ้ามันบ่เข้าก็เอาไว้เบิ่งซื่อๆนี่แหละหวยบ่เข้าจังได๋ความหวังหมู่บ้านได้ข่อยจัดไปแล้วเด้อว้ายเก้าหกอีซอยอีซอยมีหมดทุกใบแล้วนะคะนั่นหกหางนี้นะคะ เอาชุดล่างชนชุดล่างชนชุดบนหมดแล้วนะคะเซตแอดหมดแล้วค่ะม้วนนี้ฮะเม็ดเดียวนะคะ งบน้อยก็นี่แหละค่ะ งบน้อยก็ให้ตัวนี้นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะชุดหกหางถล่มเจ้ามือนะคะ แล้วก็สูตรหลานนะคะ คลิปนี้สองแนวทางสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยยกช่องนะคะ สวัสดีค่ะโชคดีจ้า